สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน เรื่องที่ผมได้เขียนส่งมาเล่าให้กับทางช่องเล่าเรื่องผีนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ผมยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งครับ มีพี่น้องด้วยกัน3คน ซึ่งตัวผมเป็นพี่คนโตสุด เมื่อเป็นพี่คนโตสุดแบบนี้ ภาระหน้าที่มันก็เพิ่มมากขึ้นไปด้วยตามปกติ นอกจากการเรียนหนังสือแล้ว ผมก็ยังต้องช่วยพ่อกับแม่ทำงานรับจ้าง เกี่ยวข้าวบ้าง เก็บผลไม้ในสวนบ้าง หรือไปตัดหญ้ากับพ่อตามบ้านตามสวนต่างๆ ซึ่งก็แล้วแต่ช่วงนั้นๆอีกทีว่าจะมีงานอะไรให้ทำครับ เงินทั้งหมดที่ได้มาจากการทำงาน ส่วนหนึ่งก็เพื่อจุนเจือครอบครัว และส่วนหนึ่งก็เพื่อเก็บไว้เป็นทุนเรียนต่อมหาลัยของผม เพราะผมไม่อยากจะรบกวนเงินที่บ้านมาก แต่บางครั้งผมก็แอบเห็นพ่อซ่อนเงินแม่เหมือนกัน โดยพ่ออ้างว่าเวลาทำงานเหนื่อยๆจะได้มีเงินซื้อน้ำวิเศษ เพื่อมาดื่มชะล้างความเมื่อยล้า และพ่อก็ย้ำกับผมบ่อยๆ ว่าอย่าได้บอกแม่เป็นอันขาด เพราะไม่อยากมีเรื่อง เดี๋ยวพ่อจะเจ็บตัวครับ อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีคนโทรศัพท์มาจ้างพ่อ บอกว่าให้ไปตัดหญ้าที่บ้านให้หน่อย ซึ่งก็บอกพิกัดว่าบ้านหลังนั้น อยู่ที่หมู่บ้านข้างๆนี้เอง ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าคนที่โทรมา เขาไปเอาเบอร์ของพ่อมาจากไหน แต่คิดว่าคงเอามาจากป้ายรับจ้างตัดหญ้า ที่พ่อเขียนติดพร้อมเบอร์โทร และตอกตะปูติดไว้ตามต้นไม้ข้างถนนละมั้ง หรือไม่ก็สอบถามมาจากชาวบ้าน เพราะเป็นที่เล่าลือกัน ว่าพ่อผมนั้นเป็นคนตัดหญ้าฝีมือดี แถมค่าจ้างก็ไม่แพงด้วย แล้วพ่อก็ตอบตกลงไป โดยที่จะเริ่มงานในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ เพราะพ่อรู้ว่าเป็นวันที่ผมหยุดเรียน และจะพาผมไปช่วยงานด้วย แล้วพอวันเสาร์มาถึง หลังจากกินข้าวกินน้ำเสร็จในช่วงสายๆ ผมกับพ่อก็จัดแจงอุปกรณ์ตัดหญ้า ไม่ว่าจะเป็นมีด เครื่องตัดหญ้า และกระติกน้ำต่างๆ ขนใส่รถพ่วงข้างให้หมด แล้วเราก็ขับรถไปที่บ้าน ตามที่นายจ้างได้บอกไว้ พอไปถึงที่นั่น ผมก็อุทานออกมาทันที โอ้โหพ่อ หญ้าขึ้นรกแบบนี้ ตัด3 วันก็ไม่เสร็จ มันเป็นบ้านปูน2 ชั้น เหมือนบ้านทั่วๆไป เพียงแต่ว่าสภาพในตอนนั้นมันดูเก่าทรุดโทรม เหมือนไม่มีคนอยู่อาศัยมาหลายปีแล้ว บริเวณบ้านก็มีหญ้าขึ้นรกจนสูงท่วมหัว ต้นไม้รอบๆก็แผ่กิ่งก้าน จนเกือบจะทิ่มเข้าไปที่หลังคาบ้านด้วยครับ ใช่บ้านหลังนี้แน่นะพ่อ ก็ถ้าไม่ใช่บ้านหลังนี้ แล้วมันจะเป็นบ้านหลังไหนวะ บ้านหลังอื่นก็ไม่เห็นมีหญ้ารกสักหลัง ไม่ไหวหรอกพ่อ เราขอยกเลิกงานเถอะ ไม่ได้ เรารับปากเขาแล้ว งานหนักแค่ไหนก็ต้องทำ แล้วขอจ้างเท่าไหร่ล่ะพ่อ 2,000 บาท ฮะ ตั้ง 2,000 เลยเหรอ งั้นลุยกันเลยพ่อ จากนั้นผมกับพ่อก็เริ่มงาน โดยการจับเครื่องตัดหญ้าคนละตัว เราเริ่มตัดกันตั้งแต่หน้าบ้านเข้าไปหาตัวบ้าน จนเวลาผ่านไป 3-4 ชั่วโมง งานก็เสร็จไปเกือบ 50% แล้ว ก็อย่างที่บอกแหละครับ พ่อผมตัดหญ้าเก่งมาก พอเราตัดหญ้าเข้าไปถึงตัวบ้านได้ ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดี ผมกับพ่อจึงไปนั่งพักกินข้าวกลางวันกันที่หน้าบ้านหลังนั้น แล้วในระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวไป ผมก็มองสำรวจดูรอบๆบ้านไปด้วย แล้วผมก็พูดกับพ่อครับ บ้านหลังนี้ดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะพ่อ มันน่ากลัวยังไงวะ ก็เหมือนบ้านทั่วๆไปนะ แค่เก่ากว่านิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วเจ้าของเขาไม่อยู่เหรอพ่อ เอ็งคิดว่าสภาพแบบนี้ จะมีใครอยู่ไหมเล่า ผมเองไม่ได้ตอบพ่อออกไป เพราะรู้ๆกันอยู่แล้ว ว่าคงไม่มีใครอยู่หรอก จนพอเรากินข้าวกลางวันเสร็จแล้วก็เริ่มงานกันต่อ ในช่วงบ่ายนั้นแดดก็ร้อนเอาเรื่องเหมือนกันครับ แม้ผมจะสวมหมวกแต่ก็เอาไม่อยู่ บางทีมันก็จะรู้สึกวูบเหมือนเป็นลมแดดไปเหมือนกัน และในขณะที่ผมกำลังรู้สึกมึนๆอยู่นั้น ผมก็ต้องตกใจจนหายมึน เมื่อเห็นเงาดำๆคล้ายคน กำลังยืนมองผมอยู่ที่กระจกหน้าต่างหน้าบ้าน แต่พอผมขยี้ตาดูอีกครั้งมันก็หายไปแล้ว เหลือแต่เพียงหน้าต่างเปล่าๆผมทำงานต่อไปโดยที่ไม่สนใจอะไร เพราะคิดว่าตัวเองคงเมาแดดจนเกิดภาพหลอนก็เป็นได้ จนเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงเย็น ผมกับพ่อก็ทำงานเกือบจะเสร็จเรียบร้อย เหลืออีกแค่นิดๆหน่อยๆซึ่งพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาต่ออีกวันก็ได้ จากนั้นเราก็เก็บอุปกรณ์ใส่รถพ่วงข้างครับ แล้วในจังหวะที่กำลังจะขับรถออกมานั้นเอง ผมก็รู้สึกเหมือนมีคนมองพวกเราอยู่จากในบ้านหลังนั้น ก่อนที่พ่อจะขับรถออกไป วันต่อมา ผมกับพ่อก็ไปตัดหญ้าที่บ้านหลังนั้นอีก เพียงแค่ไม่ถึง2 ชั่วโมงงานก็เสร็จเรียบร้อย ตอนแรกผมก็ดีใจว่าเราจะได้กลับบ้านกันแล้ว แต่พอพ่อบอกว่าต้องตัดกิ่งไม้อีก ผมก็ถึงกับทำหน้าหงอยครับ ต้นไม้รอบๆบ้านนั้น มีอยู่ประมาณ 3-4 ต้น ซึ่งผมกับพ่อก็แยกกันปีนขึ้นคนละต้น เพื่อไปตัดกิ่งไม้ที่คิดว่ามันอาจจะหักลงใส่หลังคาบ้านได้ถ้าเจอลมพายุพัดแรง พ่อผมปีนขึ้นไปก่อนแล้ว ส่วนผมกำลังเตรียมพร้าอยู่หน้าบ้าน ขณะนั้นนั่นเอง ผมก็ได้ยินเสียงปึงปังโครมคราม เหมือนคนทุบประตูหรือฝาบ้าน ดังมาจากข้างในบ้าน จนผมตกใจ และเอาหน้าแนบกระจกหน้าต่าง มองเข้าไปดูภายในตัวบ้าน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอมองเข้าไปก็ไม่เห็นข้างในบ้านเพราะว่ามันมืดไปหมด ผมเลยถอยหลังออกมาจากตรงนั้น แล้วผมก็ต้องตกใจ เมื่อปรากฏว่ามีร่างคนดำๆยืนบังอยู่ ตอนที่ผมส่องเข้าไปที่หน้าต่างนั้น ก่อนที่มันจะค่อยๆจางหายไป ผมพยายามไม่คิดอะไรมาก และบอกตัวเองว่าอาจจะตาฝาดไปก็ได้ จากนั้นผมก็ปีนขึ้นต้นไม้ข้างบ้านไป พอผมปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ซึ่งมันก็สูงพอๆกับหน้าต่างชั้นสองของบ้านพอดี ระหว่างที่ผมกำลังลงมือตัดกิ่งไม้อยู่นั้น เสียงโครมครามก็ดังมาจากข้างในบ้านอีกครั้ง และคราวนี้ หน้าต่างบ้านหลายบานที่อยู่ฝั่งผม ก็ถูกทุบเสียงดังขึ้นมาพร้อมกัน ตอนนั้นผมไม่ได้กลัวเท่าไหร่หรอกนะครับ คิดว่าอาจจะมีคนอาศัยอยู่มากกว่า ไม่งั้นจะจ้างพ่อผมมาตัดหญ้าทำไม แต่แล้วผมก็ต้องสะดุ้งจนเกือบตกต้นไม้ เมื่อจู่ๆก็มีแขนคน ผลักหน้าต่างออกมาพร้อมกันถึง 3-4 บาน ก่อนจะรีบดึงแขนกลับหายเข้าไป แต่ผมก็ยังทันได้เห็นแขนนั้นอยู่ ผิวหนังของมันแห้งกร้านเหลือแต่หนังติดกระดูก และดูไม่เหมือนแขนของคนปกติครับ ที่น่าตกใจกว่านั้น ก็คือแขนที่เปิดหน้าต่างออกมา มันเป็นข้างเดียวกันทั้งหมด ผมถึงกับตกตะลึงแต่ก็ยังจับกิ่งไม้ไว้แน่น แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นอับออกมาจากข้างในบ้าน ลอยคลุ้งออกมาจากหน้าต่าง จากนั้นผมก็รีบปีนลงต้นไม้ทันที โดยคิดว่าไม่ตรงไม่ตัดมันแล้ว แล้วพอลงมาถึงข้างล่างก็เจอกับพ่อครับ อ้าว ตัดเสร็จแล้วเหรอลูก ด้วยความที่ยังตกใจไม่หาย ผมก็ตอบพ่อออกไป ครับพ่อ ตัดเสร็จแล้ว เมื่อกี้พ่อได้ยินเสียงอะไรดังมาจากในบ้านไหม แต่ว่าพ่อก็บอกว่าไม่ได้ยินครับ แต่พอผมบอกว่าผมได้ยิน พ่อก็ไม่เชื่อ ผมจึงลากแขนพ่อไปดูที่หน้าต่างชั้นสอง และบอกว่าเมื่อกี้ ผมเห็นมีคนเปิดหน้าต่างออกมา แต่ปรากฏว่าพอไปดูอีกครั้ง หน้าต่างมันก็ถูกปิดอย่างสนิทตามปกติ ผมเลยถูกพ่อหาว่าเพ้อเจ้อไปตามระเบียบ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมพ่อถึงไม่ได้ยินเหมือนที่ผมได้ยิน แต่ผมคิดว่าบ้านหลังนั้นมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ ดีนะที่เราไม่ได้เข้าไปข้างใน พอเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็นที่เราตัดแต่งกิ่งไม้กันเสร็จเรียบร้อย ผมก็รีบเก็บข้าวของใส่รถเพื่อจะได้รีบกลับบ้านไวๆแต่แล้วพ่อของผมก็พูดขึ้น เดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้ว เราจะเข้าไปข้างในบ้านนะ เมื่อได้ยินที่พ่อพูดแบบนั้น หัวใจผมก็หล่นตุ๊บไปที่ตาตุ่มทันทีครับ งานเราเสร็จแล้วนะพ่อ แล้วจะเข้าไปในบ้านทำไม ใครบอกว่าเสร็จแล้ววะ เหลืองานที่ต้องเข้าไปปัดกวาดข้างในบ้านอีก ผมเริ่มงอแงใส่พ่อเพราะไม่อยากเข้าไป แต่พ่อก็บอกผม เอานา แค่เข้าไปปัดกวาดพื้นแล้วก็อยากย่าย แป๊บเดียวเอง อีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ไม่งั้นนายจ้างเขาไม่จ่ายเราเยอะขนาดนี้หรอก พอพ่อพูดแบบนี้ ผมจึงจำใจเข้าไปในบ้านกับพ่อครับ พ่อเดินนำหน้าผมไปทางหลังบ้าน แล้วงัดลูกบิดประตูหลังบ้านจนเปิดออก ที่พ่อกล้าทำแบบนั้น ก็เพราะนายจ้างเขาอนุญาตแล้วครับ ทันทีที่เราเหยียบเข้ามาภายในตัวบ้าน ผมก็ขนลุกซู่ขึ้นมา ผมรู้สึกว่าภายในบ้านหลังนี้ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆจากนั้นพ่อก็เดินไปเปิดสวิตช์ไฟ พอทั้งบ้านสว่างขึ้น ก็พบว่าชั้นล่างของบ้านนั้นโล่งไปหมด พ่อหยิบไม้กวาดมาให้ผม และบอกให้ผมกวาดชั้นล่าง ส่วนพ่อจะขึ้นไปกวาดที่ชั้นสอง แล้วพ่อก็เดินขึ้นบันไดไป ทิ้งให้ผมอยู่ชั้นล่างแค่คนเดียว ผมเริ่มกวาดโดยเริ่มจากที่หน้าประตูบ้านก่อน ซึ่งระหว่างที่กำลังกวาดพื้นอยู่นั้น ผมก็ต้องจับคอเสื้อขึ้นมาปิดจมูกไปด้วย เพราะฝุ่นมันเยอะเหลือเกิน ฟุ้งกระจายเต็มไปหมด ขณะนั้นเอง ผมก็เห็นรอยเท้าของคนปรากฏอยู่บนพื้น ผมมั่นใจแน่ๆว่าไม่ใช่รอยเท้าผมหรือของพ่อ เพราะว่ารอยนั้นเป็นรอยเท้าเปล่าที่ไม่ได้ใส่รองเท้า ผมเดินตามรอยนั้นไปด้วยความสงสัย จนเห็นว่ารอยเท้านั้นมันไปหยุดอยู่ที่หน้าต่างกระจก ตรงที่ผมส่องเข้ามาจากข้างนอกเมื่อวานนี้ แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มันยังมีร่องรอยของการเดินไปต่อ ผมเลยเดินตามไปอีก ด้วยความสงสัยใคร่รู้มากกว่าเดิม รอยนั้นมันเดินเป็นทางขึ้นไปที่ชั้นสองครับ พอผมเดินตามรอยเท้านั้นขึ้นไป ก็ไม่เจอแล้ว เพราะพ่อผมกวาดไปเรียบร้อยหมดแล้ว พอพวกเรากวาดบ้านเสร็จเรียบร้อย ผมกับพ่อก็เดินออกมาจากบ้านหลังนั้น โดยที่ผมยังคิดว่าเรื่องแปลกๆที่ผมเห็นก่อนหน้านี้ มันจะต้องเป็นผีแน่ๆ คิดแล้วก็ขนลุกครับ แต่ตอนนี้เมื่องานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กลับบ้านได้อย่างสบายใจ แต่พอเราเดินมาถึงที่รถ พ่อก็ทักผมขึ้น แล้วหมวกลูกอยู่ไหนล่ะ ผมรีบสำรวจรอบๆตัวและตรงที่รถ แต่ก็ไม่เจอหมวก สงสัยคงจะลืมไว้ในบ้านแน่ๆ หายไปไหนแล้วไม่รู้พ่อ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อเอาใหม่ ไม่ได้ลูก หมวกใบหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะ เพราะว่าลูกต้องลืมไว้ในบ้านแน่ๆ เมื่อกี้พ่อเห็นลูกใส่เข้าไป แต่ไม่ได้ใส่ออกมา แล้วผมก็บอกพ่อว่าผมไม่อยากเข้าไปแล้ว เพราะผมกลัวผี แต่พ่อก็บอกว่าผีมันไม่มีจริงหรอก และจะเดินเข้าไปเอาเป็นเพื่อน พร้อมกับยื่นคำขาด ว่าถ้าไม่เข้าไปเอาหมวก ก็จะไม่ยอมกลับ และผมกับพ่อก็เข้าไปในบ้านหลังนั้นอีกครั้งครับ พอเปิดประตูหลังบ้านเข้าไป และเปิดไฟเท่านั้นแหละครับ ผมกับพ่อก็ต้องตกใจอ้าปากค้าง เมื่อเห็นรอยเท้าคน เดินวนไปวนมาทั่วพื้นบ้านอย่างชัดเจน แถมยังมีรอยเท้าผสมรอยฝ่ามือ เหมือนกับไต่ไปตามฝาผนังบ้านและเพดานอีกด้วย ซึ่งแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติแน่นอนครับ ผมกับพ่อเห็นหมวกอยู่กลางบ้าน จึงรีบวิ่งไปเอา แล้วในขณะนั้นนั่นเอง มันก็มีเสียงห้าวแหลม ที่ฟังแล้วน่าขนลุก ดังมาจากชั้นสอง พวกมึงยังไม่กลับกันอีกเหรอ ผมกับพ่อแหงนขึ้นไปมองที่ชั้นสองด้วยความตกใจ และเสียงเดิมนั้นมันก็ดังขึ้นอีกครั้ง ออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ จากนั้นก็มีเสียงตึงตัง เหมือนคนกำลังวิ่งลงมาที่บันได ผมกับพ่อต่างคนต่างก็ตกใจกลัว ผมรีบคว้าเอาหมวกทันที แล้วเราก็โกยแนบออกจากบ้านหลังนั้น แล้วขับรถกลับบ้านไปเลยครับ วันต่อมา นายจ้างก็โทรมาเช็คงานว่าเสร็จเรียบร้อยดีหรือยัง พ่อผมก็บอกว่างานเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้บอกเรื่องที่เราเจอผีให้ฟัง พอนายจ้างโอนค่าจ้างให้พ่อผมเสร็จ ก่อนที่จะวางสาย นายจ้างก็ถามพ่อว่าเจออะไรผิดปกติหรือเปล่า พ่อเขาถามมาแบบนี้ แสดงว่าเขาเองก็รู้ว่าบ้านหลังนั้นมีผี แต่ก็ยังมาจ้างพวกเรา โดยที่ไม่บอกไม่เตือนอะไรเลย พ่อผมถึงกับโมโห และต่อว่านายจ้างกลับไปชุดใหญ่ นายจ้างเองก็ขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ แล้วเขาก็เล่าให้ฟัง ว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านแม่ของเขาเอง ในช่วงที่แม่ของเขาป่วยอยู่ในบ้านหลังนั้น เขาก็พาแฟนมาช่วยดูแลแม่ แต่ไม่รู้ไปทำอีท่าไหน แม่กับแฟนของเขาเกิดไม่ถูกคอกัน เพราะแม่ชอบหาว่าแฟนมาเกาะลูกชายกิน พอลูกชายของเขาหมดตัวก็จะหนีไป แต่นายจ้างก็บอกว่าแฟนของเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น จนต่อมาแม่ของเขาก็เสียชีวิตลงที่บ้านหลังนั้น แต่วิญญาณของท่านก็ยังหวงแหนบ้านหลังนั้นอยู่ และคอยมาหลอกหลอนแฟนของเขาอยู่เรื่อยๆ จนเขาต้องพาแฟนหนีไปอยู่บ้านใหม่ ปล่อยบ้านหลังนั้นทิ้งร้างไป แต่พอคิดได้ว่าอยากจะกลับไปอยู่บ้านหลังนั้นอีก เลยจ้างให้ผมกับพ่อไปถางหญ้าทำความสะอาด และเป็นการเช็คไปในตัวด้วย ว่าวิญญาณของแม่เขายังอยู่ไหมนั่นเอง